ณขณะนี้นะครับเจ้าโควิด -19 ถือว่ามันเป็นเจ้าตัวร้ายแล้วนะครับในการที่ทำให้ก่อเกิดโรคต่างๆมากมายนะครับทั้งการติดเชื้อเองแล้วก็ผลต่อเนื่องจากการติดเชื้อโควิดนะครับผมซึ่งเจ้าโควิด -19 เนี่ยมีการแพร่กระจายในลักษณะที่เรียกว่า pandemic นะครับก็คือกระจายไปหมดทั่วทั้งโลกนะครับผม นอกจากนี้แล้วนะครับในช่วงถ้าเป็นประเทศไทยเนี่ยนะครับในช่วงปลายปีถึงตอนต้นปีนะครับหมายถึงว่าช่วงเดือนพฤศจิกาธันวามกราแล้วก็กุมภาเนี่ยนะครับเป็นช่วงที่มีฝุ่นแล้วหรือมีมลภาวะทางอากาศสูงมาก และเจ้ามลภาวะทางอากาศหรือไอ้เจ้าฝุ่น PM 2.5 ที่มันเพิ่มมากขึ้นแล้วมันยิ่งไปเสริมฤทธิ์กันกับเจ้าการระบาดของโควิด -19 เนี่ยนะครับสองคู่หูดูโอเนี่ยมันยิ่งส่งผลร้ายกาจมากกว่าที่เราคิดนะครับผมตามไปชมในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์เอียวสินพานิช Crystal V เสริมพลังบวกในตัวคุณนะครับผมณตอนนี้นะครับที่กำลังอัดอยู่ก็คือเป็นช่วงเดือนตุลา64นะครับเป็นช่วงเวลาที่ มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 อยู่นะครับโดยเจ้าการแพร่ระบาดของโควิด -19 เนี่ยเป็นลักษณะของ pandemic นะครับคำว่า pandemic ก็คือมันแพร่กระจายไปทั่วโลกเลยนะครับซึ่งเจ้าโควิด -19 เนี่ยส่งผลกระทบนะครับก็คือจากตัวโรคเองก็คืออาจจะกระตุ้นนะครับให้เกิดการเจ็บป่วยและเกิดการอักเสบทั่วทั้งร่างกายนะครับโดยเฉพาะเรื่องของปอดนะครับแล้วก็ส่งผลกระทบไปเรื่องอื่นๆด้วยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาการปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวอาการทางระบบประสาทนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรับจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสนะครับหรือมีความรู้สึกว่าสมองทึบนะครับอาการทางข้อต่อปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับปวดเมื่อยข้อต่อนะครับผมนอกจากนี้แล้วยังมีอาการทางเรื่องของหัวใจแล้วก็ทางปอดด้วยนะครับก็คือจะมี เรื่องของหายใจ ไม่อิ่มนะครับเหนื่อยง่ายมีอาการเจ็บแน่นหน้าอกได้ง่ายนะครับผม ซึ่งตอนนี้นะครับผมในช่วง เดือนพฤศจิกาธันวามกราแล้วก็กุมภาเนี่ยช่วงประมาณช่วงหน้าหนาวเนี่ยนะครับจะเป็นช่วงที่แบบมีมลภาวะทางอากาศเป็นจำนวนมากนะครับโดยเฉพาะเจ้าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยนะครับมันก็พอมามีมลภาวะทางอากาศเสริมมาด้วยแล้วเนี่ยนะครับทั้งมลภาวะทางอากาศนะครับเจ้าฝุ่น PM 2.5 กับโควิด -19 เนี่ยสองคู่ดูโอเนี่ยนะครับมันยิ่งเสริมความหนักนะครับของที่ปัจจัยความเสี่ยงที่จะเกิดความเจ็บป่วยขึ้นมาได้นะครับทีนี้ไอ้เจ้ามลภาวะทางอากาศหรือฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันไม่ใช่แค่ระคายเคืองเกี่ยวกับทางระบบหายใจเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าไอ้เจ้าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันเป็นฝุ่นที่มีขนาดเล็กมากๆนะครับเล็กมากๆและมีการแทรกซึมเข้าไปในร่างกายได้นะครับและส่งผลทำให้เกิดการอักเสบของร่างกายเกิดขึ้นได้นะครับผม ว่าการเกิดการอักเสบของร่างกายเกิดขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้มีการ เกิดการอักเสบของหลอดเลือดโดยเฉพาะหลอดเลือดที่มีขนาดกลางนะครับดังนั้นในกรณีคนไข้ที่ไปสัมผัสกับฝุ่น PM 2.5 เป็นเวลานานๆเนี่ยจะเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดโรคต่างๆได้นะครับโดยเฉพาะเรื่องของหัวใจขาดเลือดนะครับบางรายอาจจะเป็นเรื่องของภาวะเส้นเลือดในสมองแตกหรือตีบขึ้นมาได้นะครับ ทีนี้เรามาดูกันก่อนนะครับว่าเจ้าความร้ายกาจของมลภาวะหรือเจ้า ฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันมีความร้ายกาจมากน้อยแค่ไหนนะครับ ปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะครับที่ทำให้เราตายเร็วขึ้นเนี่ยนะครับผม มีการรวบรวมไว้นะครับจนถึงปี 2019 เนี่ยนะครับพบว่าอันดับที่ 1 ก็คือเรื่องของความดันโลหิตสูงนะครับอันดับที่ 2 ก็คือการสูบบุหรี่จัดนะครับผมอันดับที่ 3 ก็คือเรื่องของอาหารนะครับไม่ว่าจะเป็น อาหารที่สัดส่วนไม่เหมาะสมกินอาหารแปรรูปนะครับผมหรือว่าพวกสารเคมีต่างๆที่ได้รับจากอาหารนะครับแล้วก็อันดับที่4นะครับก็คือมลภาวะในอากาศนะครับ โดยมีการ ศึกษานะครับพบว่าไอ้เจ้ามลภาวะในอากาศเนี่ยเพิ่มอัตราการตายมากกว่าไขมันในเลือดสูงซะอีกนะครับผม มีการศึกษานะครับพบว่าการที่เราสูบบุหรี่นะครับ บ่อยๆนะครับจะเพิ่มอัตราการตายก็คือตายเร็วขึ้นประมาณ22เดือนนะครับก็คือจะตายเร็วขึ้นประมาณเกือบๆ2ปีนะครับผม โดยมลภาวะในอากาศเนี่ยมีการศึกษาก็ค้นพบว่ามีอัตราทำให้เราตายเร็วใกล้เคียงกับการสูบบุหรี่เลยนะครับก็คือประมาณ20เดือนจะตายเร็วขึ้น20เดือนนะครับ เห็นไหมครับว่า ความร้ายกาจของมลภาวะทางอากาศหรือ PM 2.5 เนี่ยมันร้ายกาจมากน้อยแค่ไหนนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับไอ้เจ้าฝุ่น PM 2.5 เนี่ยมันเป็น มลภาวะก็คือเป็นอากาศที่มี particle หรือมีละอองฝอยเล็กๆนะครับเล็กมากๆไอ้พวกฝุ่นก่อสร้างที่เราเห็นเนี่ยจะเป็น PM 10 นะครับแต่ไอ้เจ้าฝุ่นไอ้มลภาวะในอากาศที่รุนแรงก็คือเจ้า PM 2.5 เนี่ยมันมีขนาดเล็กมากและสามารถที่จะแทรกซึมเข้าไปในระบบเลือดของร่างกายได้นะครับเพราะฉะนั้นมันมลภาวะทางอากาศเนี่ยมันไม่ใช่แค่ระคายเคืองแค่จมูกหรือระบบหายใจนะครับมันยังแทรกซึมไปในระบบเลือดด้วยและก่อให้เกิดการอักเสบต่างๆในร่างกายโดยเฉพาะในเส้นเลือดนะครับโดยเส้นเลือดนะครับขนาดกลางเนี่ยจะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเป้าของไอ้เจ้าการอักเสบนี่เลยนะครับแล้วเส้นเลือดขนาดกลางเนี่ยอยู่ที่ไหนบ้าง อันดับแรกครับก็คืออยู่ที่หัวใจ อยู่ที่สมองนะครับอยู่ที่บริเวณอวัยวะสืบพันธุ์นะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่มีการอักเสบเกิดขึ้นมันก็ทำให้ผนังหลอดเลือดมันแย่ลงนะครับเลือดไปหมุนเวียนได้แย่ลงนะครับเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดโรคหัวใจได้ง่ายขึ้นนะครับสมองเส้นเลือดในสมองตีบหรือแตกขึ้นมาได้นะครับจากสาเหตุอันนี้นะครับรวมถึงเรื่องของการเสื่อมสมรรถภาพทางเพศด้วยนะครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชม เจ้ามลภาวะในอากาศนะครับ หรือเจ้าฝุ่น PM 2.5 นะครับ และเจ้าโควิด -19 เนี่ยนะครับที่มันกำลังแพร่ระบาดในขณะนี้เนี่ยแล้วยิ่งช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาเนี่ยนะครับผมมันเป็นช่วงที่มีมลภาวะทางอากาศสูงมากนะครับสองคู่หูดูโอเนี่ยนะครับล้วนแต่เป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เรามีความเจ็บป่วยเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับในคลิปนี้ผมได้พาท่านผู้ชมมาเรียนรู้กันนะครับว่าความร้ายกาจของทั้งเจ้ามลภาวะในอากาศ แล้วก็เจ้าโควิด -19 ที่มันมารวมกันแล้วมันยิ่งส่งผลกระทบกับร่างกายของเรา ในคลิปต่อไปผมจะพาท่านผู้ชมมาดูแลตัวเองกันนะครับผมเพื่อที่จะป้องกันการเจ็บป่วยที่อาจจะเกิดขึ้นจากทั้งโควิด -19 และมลภาวะในอากาศครับผมเอาละครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ ส่งให้เพื่อนดูครับผม แล้วก็อย่าลืม subscribe ผมด้วยครับผม วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ ผมหมอต้องนายแพทย์วรวัฒน์เอียวสินพานิชแพทย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู แพทย์เพื่อคุณภาพชีวิตครับ